คลิปนี้อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อตอน สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้รถท้องถิ่นนะครับ ขบวนที่ สี่สองหก นะครับกำลังเคลื่อนขบวนไป
เดี๋ยวผมจะ
ตั้งขบวนเตรียมตัวออกนะครับ ตอน
ซูมให้ดู
ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ
นี่จะเป็นย่านสถานี ของอุบลราชธานี ผมลืมบอกไป
อุบลนครราชสีมานะครับ ขบวน สี่สองหก นะครับ ก็มาอุบลราชธานีเป็นครั้งแรกนะครับ
ยาว ยาวที่สุด
สถานีอุบลราชธานีก็ตั้งอยู่ในอำเภอวารินชำราบนะครับ
เพราะว่า
ไม่ได้ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองของอุบลราชธานีนะครับ
ฝั่ง
ก็หนักมีน้ำมูลนะครับกั้นขวางอยู่นะครับ
มัน
แต่ตรง จุดนี้นะครับ ถ้าเดินทางไปที่ตัวอำเภอเมืองก็
เกี่ยว
ไม่ไกลนะครับ
พญานาค
ประมาณสักสามกิโลนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่สองในขณะนี้ เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่สองเที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีรับโดยสารตลอดไปทางสถานีราชสีมาผู้โดยสารมีตั๋วใช้การแล้วกรุณาของและสัมภาระของท่านขบวนรถในชานที่สอง
เดี๋ยวผมจะซูม
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่สองในขณะนี้
อืมผู้โดยสารรอขึ้นเยอะเลย
เป็นขบวนท้องถิ่นที่สี่สองหกกำหนดเวลา
เดี๋ยวขอเอา
สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีรับส่งตลอดสถานีราชมาผู้โดยสารเห็นตั๋วใช้การ
ไม่ต้องเอาไป สแกนรถไฟ
ก็อีกครึ่งชั่วโมงครับขบวนรถถึงจะออกนะครับ
โดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนชานชาลาที่สอง
มาจอดแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า ถ้าจำไม่ผิดก็ทำขบวนรถด่วนพิเศษ ที่ส่งมานะครับ กรุงอุบลราชธานีนะครับ อากาศก็กำลังดีนะครับ ถือว่าไม่ร้อนมาก
ตอนนี้เรา ที่ของเรา บรรยากาศดีครับบรรยากาศ
ตรงโซนนี้ก็เป็น บ้านพักนะครับ อ่าตรงนู้นนะครับเป็นโรงรถจักรนะครับ
อี เอ จอดอยู่
นี่ไงเจอแล้วครับครับ แหมหาตัวยากกันนะครับฮีตสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ จอดอยู่นะครับ
สี่ห้าหนึ่งศูนย์
แล้วก็ จี อี เอ สี่ห้าสามแปดนะครับ ใช่เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มันไกลเหลือเกินผมมองไม่ค่อยชัด <laughs> น่าจะใช่นะครับ
ก็ตอนนี้
เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถจอดนะครับ
จะมีห้าที่
รถนครราชสีมาอุบลราชธานีครับ
จอดอยู่ สอง
รถถิ่นนะครับวันที่สี่สองหนึ่ง
ก็อี อี เอ หนึ่งคัน วันนี้ก็มา ให้แฟนๆที่รักรถไฟได้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอุบลราชธานีที่นี่สถานีอุบลราชธานี
สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
เพื่อเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
แค่ขบวนรถเข้าก่อนตั้งหกนาทีนะครับ ขบวนสี่สองหนึ่งนะครับ
นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ
นครราชสีมา
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสต่อไปการรถไฟจะรับใช้ท่านอีกค่ะขอบคุณค่ะ
อุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะเดินทางกับขบวนนี้ครับตอนที่กลับเป็น สี่สองสองนะครับ ก็เดินทางกันต่อไปครับ เดี๋ยวผู้โดยสารลงก็จะนำริ้วขบวนไปเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก สิบห้านาฬิกา ก็จะนำริ้วขบวนนะครับมารอครับ มาตั้งรอผู้โดยสารนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะครับ ไปนครราชสีมานะครับขบวนรถนะครับ แต่ส่วน ตัวผมจะไปลงที่สถานีอะไรนะครับก็ รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเช็คชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือกำลังเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สายใต้ไม่มีให้ชมนะครับ <laughs> ขบวนรถแบบนี้นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองหกเที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที รับส่งโดยสารตลอดไปทางสถานีนครราชสีมา ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองหกเที่ยวหมดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที รับส่งโดยสารตลอดไปทางสถานีนครราชสีมา ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาริ้วเข้าไปเก็บก่อนนะครับ
ที่สองในขณะนี้
กำลังจะออกนะครับ
ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วค่ะ
ขบวนสี่สองหกนะครับออกต้นทางอุบลราชธานีนะครับ
ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ไปสุดปลายทางที่นครราชสีมานะครับ
ขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เวลาเพียงเล็กน้อยที่มาสถานีต้นทางปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองหกรับส่งโดยสารตลอดไปทางสถานีนครราชสีมา
ก็ออกเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ไปถึงนครราชสีมาก็ประมาณ
เที่ยวกำหนดเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
สิบแปดนาฬิกานะครับ
เทียบชานชาลาที่สองในขณะนี้
แต่ผมจำตัวเลข
ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วค่ะ
ไม่แม่นนะครับว่ากี่นาทีนะครับ
ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมพอมายืนฝั่งนี้อากาศร้อนนะครับ สงสัยหลังคาจะบังลมนะครับ ถ้าอยู่ทางด้านเหนือนะครับทางนู้นนะครับอากาศดีเลยครับลมพัดเย็นสบายนะครับ พออีกสองนาทีนะครับเดี๋ยวก็ออกแล้วครับ อันนี้ริ้วขบวนของ ด่วนพิเศษ อีสานวัฒนานะครับ ขบวนที่ สองสี่นะครับ ถ้าจำเวลาไม่ผิดก็น่าจะออกช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่นะครับ โอ้โหลมมาพัดเย็นชื่นใจเลยครับ อีกนาทีเดียวนะครับ ขบวนรถจะออกแล้วครับ
ทางผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สองหก เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีซึ่งจอดอยู่ชานชาลาที่สองในขณะนี้ ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอุบลราชธานีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบุ่งหวาย ปลายหยุดรถบ้านชอน สถานีห้วยขยุงเป็นสถานีต่อไปค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
แหมสุดยอดเลยนะครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบความทางที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
หวานหูไหมล่ะ มีรถเข้ามาจอด อีกหนึ่งขบวนนะครับ ด่วนพิเศษที่สองหนึ่งนะครับ กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ รถนั่งนะครับ ปรับอากาศนะครับ ทั้งขบวนนะครับ มาแล้วครับ
เดินที่ชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ เดินที่ชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือกำลังจะข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งและมาระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาจอดได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะ ตีกลับนะครับ เป็นขบวน สองสองนะครับ กลับเข้ากรุงเทพนะครับ น่าจะออกประมาณบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอุบลราชธานีที่นี่สถานีอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
น่าจะจอดรออยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ
นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
เพราะว่า ก็ไม่มีขบวนรถเข้าออกในตอนนี้นะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง
ตอนนี้พนักงานก็เตรียมตัวทำความสะอาดนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสต่อไปการรถไฟจะรับใช้ท่านอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เลี้ยวไป เก็บก่อนนะครับรอเวลาออกอีกทีนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะจอดรอเลย ไปตั้งขบวนหน้าสถานีนะครับด่วนพิเศษสองสองนะครับ เดี๋ยวจะออกตอนบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะครับ
โปรดทราบขณะนี้เวลาเพียงเล็กน้อยที่ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่สองสองรับส่งผู้โดยสารตลอดไปทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีขึ้นเทียบชานชาลาที่หนึ่งในขณะนี้จะออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วค่ะ ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
จะตกใจเสียงวีดหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เรื่องเสียงวีดนี้ต้องยอมก่อนเลยนะครับ อีกสองนาทีนะครับได้เวลานะครับ เปิดไฟแล้วครับ ถึงกรุงเทพก็น่าจะดึกนะครับ น่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษนอกปรับอากาศขบวนที่สองสองเที่ยวกำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งเทียบอยู่ชานชาลาที่หนึ่งในขณะนี้
พอขอรอยังปานีนะครับ
ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอุบลราชธานีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีกันทรารมย์สถานีศรีสะเกษสถานีอุทุมพรพิสัยเป็นสถานีถัดไปค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ
ชักวีดเบาๆนะครับ ค่อยยังชั่วนะครับ เดี๋ยวขบวนที่เราจะไป ตอนนี้เคลื่อนขบวนเข้ามาแล้วนะครับ รางที่สองนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ หากมีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่าบางทีผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าใส่แมสนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบอยู่ชานชาลาที่สองในขณะนี้ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองสอง กำหนดเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที รับส่งผู้โดยสารตลอดไปทางสถานีลำชี ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ
ประชาสัมพันธ์น่าจะประกาศผิดนะครับ น่าจะออก สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เทียบอยู่ชานชาลาที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองสอง
หากคลิปนี้นะครับถ้า ในคลิปวิดีโอนะครับถ่ายติดบุคคลใดเข้ามานะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
กำหนดเวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที รับส่งผู้โดยสารตลอดไปทางสถานีลำชี
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ท่านผู้โดยสารมีตั๋วใช้การโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ